แสดงเป็นปฐมบทและทุติยบทพร้อมทั้งคำแปลและองค์ธรรม ดังนี้ ทุติยบทของอาสวะสัมปยุตตทุกกะ เข้าในอาสวะทุกกะ ปฐมบทคืออาสวะวิปปยุตตาธัมมา อาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะ แต่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โมหะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง ทุติยบท อาสวะวิปปยุตตาธัมมา โนอาสวาปิ สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะและไม่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ กุศลจิตยี่สิบเอ็ด วิปากจิตสามสิบหก กิริยาจิตยี่สิบ เจตสิกสามสิบแปด รูปยี่สิบแปด นิพพาน